พลอากาศเอกอลงกรณ์ วัณณรถ ผู้บัญชาการทหารอากาศ พร้อมด้วยนาวาเอกหญิง พรรณประภา วัณณรถ นายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ นำกำลังจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศออกช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ 5 6 7 ตำบลรางจระเข้ และหมู่ 6 7 8 ตำบลบ้านโพ ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำที่ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรมานานกว่า 2 เดือน ทั้งนี้กองทัพอากาศได้นำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือ GIS Graphic Information System ซึ่งกองทัพอากาศพัฒนาขึ้นเพื่อประเมินสถานการณ์น้ำ เบื้องต้นพบว่าพื้นที่รับน้ำภาคกลางยังจะได้รับผลกระทบไปอีกระยะหนึ่ง